จับเลยจับ
จับเลยลูกจับเลย
มีความรักจับเลย อะไร
เนี่ย
น็อต
เนี่ย
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take.
สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับกับต้นนะครับกับพวกเรา Tree MMM นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวต่อเนื่องนะครับในภาคอีสาน เรากำลังพาเพื่อนๆนะครับไปที่คาเฟ่น่ารักน่ารักแห่งหนึ่ง ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับที่โซนาต้าคาเฟ่นะครับสำหรับคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรม บางอย่างนะครับที่แตกต่างออกไปจากคาเฟ่ทั่วๆไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาในคาเฟ่นะครับเราก็จะเห็นการตกแต่งแบบวินเทจน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ถ่ายภาพกันนะครับ พอเราเดินเข้าไปในคาเฟ่ปุ๊บนะครับ มองไปทางซ้ายนะครับเราก็จะพบกับ ถ้วยรางวัลนะครับเหรียญรางวัลหรือว่า เขาเรียกว่าเป็น เหรียญประกาศเกียรติคุณนะครับ เกี่ยวกับสุนัขพันธุ์ไซบิเรียนฮัสกี้นะครับซึ่งก็เป็นเหมือนกับไอคอนเหมือนกับเป็นกิมมิคของคาเฟ่แห่งนี้นะครับ สำหรับคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยว ได้เข้ามาร่วมถ่ายภาพร่วมมีกิจกรรมกับน้องๆไซบิเรียนนะครับซึ่งก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับแต่ก็ ค่อนข้างเยอะนะครับผมเรียกว่าเป็นฝูงได้เลยนะครับก็สร้างความ ตื่นเต้นให้กับเด็กๆนะครับที่ไปอย่างมากนะครับ ก็เขาได้รู้สึกว่า จริงๆแล้ว พอได้ใกล้ชิดแล้วอยู่กับสุนัขพันธุ์ใหญ่ผมเรียกว่าอย่างนั้นนะครับจำนวนเยอะๆแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับจากที่ดูจากหนังสือแล้วเด็กๆเขารู้สึกว่ามันน่ารักนะครับ ก็ต้องเข้าไปสัมผัสกับมันว่า น่ารักจริงหรือเปล่านะครับซึ่งเด็กๆก็กว่าจะทำความคุ้นเคย ก็ค่อนข้างจะกลัวกับขนาดของสุนัขพันธุ์นี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วน้องๆน่ารักมากนะครับ
พร้อมยางลูก
เราไปชมกิจกรรม
ไปล้างมือลูกไปล้างมือมีนา
การ ถ่ายภาพแล้วก็มีส่วนร่วมกับสุนัข
ไปล้างมือลูกล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะ
ในคาเฟ่แห่งนี้กันครับ
เขาสะอาดกว่าเราอีกนะ จับเลยลูกจับเลย
ความรักจับเลยอะไร น็อตนั่งลงน็อต
นั่งดีนั่งเต็มเต็มก้นลูกนั่งเต็มเต็มก้นอย่ากลัวลูก นั่งนิดได้ป่ะนั่งนิดนึงนั่งนิดนึงไป นั่งนิดนึงไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ย เนี่ยเร็ว เออ
มาลงมาตุ้มมาสาว
แต่ถ้าใครอยากถ่ายรวมก็แจ้งให้ช่วยถ่ายได้นะคะ ช่วงนี้สวมแมสตลอดการเล่นเพื่อไม่ให้เขาเลียหน้าโดนเรานะคะ ใครพร้อมเดี๋ยวเข้าไปหาพี่ฝนได้เลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
นั่งตูดชิดหลังพิงนะคะ ชิดแบบติดด้านหลังเลยนะคะ เพื่อไม่ให้น้องหมาปีน
เข้าเลยลูก
เชิญค่ะ
สองคนเข้าไปด้วยกันเลยลูก
นั่งก้นชิดตูดพิงอย่างไวเลยนะคะ
อ่ะ
เพื่อไม่ให้น้องหมากระโดดปีนเรานะคะ
นั่งตักพี่เลยอ่ะลูก
ก้นชิดหลังพิงติดเลย
อ่า อ่า อ่าหนึ่ง อ่ะมองนี่ มีนาหลบหน้าพี่หน่อยเอออย่าหาซ้อนกันเออหนึ่งสองมอง ครับ อ๋ออ่ะน้องไปมีนาไปนั่งเองนั่งเองลูก มีนาไปนั่งตรงพี่เขานั่ง นั่งใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัวลูก อ่ะ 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 เออนั่นแหละนั่นแหละปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน <laughs>
หลังไม่ต้องโค้งมานะ เดี๋ยวน้องหมาปีน พิงเข้าไป
อ่ะมอง
พิงเข้าไปเลยจะได้ไม่เจ็บนะ
มองนะมองนะมีนามองลูก
อะไร นี่แล้ว
มอง
โอเคปล่อยไหม
อ่าโอเคโอเคอ่ะ ออกมาลูก ไม่หนักไม่หนักได้อยู่ครับได้อยู่ อ่า
พ่อเมื่อกี้หนูก็ว่าหนูเสียงอะไรคากคากอยู่บนหัวหนูมองขึ้นไป
หมาตด
ไม่มา
เอาใช่
ทำเสียงคากคาก
มีเมเปิลออกมาลูกเดี๋ยวเขาถ่ายแล้วติดลูก
น้องๆที่นี่เขาฝึกมาดีทุกตัวเลยนะครับ
หลบมา
มีความเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากมีความสุขกันแล้วสำหรับวันนี้พวกเรา Tree Triple M ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ